สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกันอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
วันนี้ไม่ใช่วันนี้ดิ คืนนี้มาเปิดคลิปอยู่หลังบ้านครับ นี่ ปิ้งเนื้อ เฮ้ย พี่ใหม่ไม่ได้เอาอันที่เป็นมันๆเหรอ
อ้าว
ไหนอะ
ก็นี่ไง อันนี้เป็น
อ๋อ
เนื้อเสื้อห่องไห้อันนี้เป็นเนื้อสะโพก
อ๋อ ในเมื่อปีใหม่กลับมาจากกรุงเทพ จอนนี่ก็ได้กินของอร่อยอร่อยอีกแล้ว ไม่รู้จะกินอะไรเนาะทุกคน ก็เลยมานั่งปิ้งเนื้อกันอยู่หลังบ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะทำส้มตำด้วยเนาะ
อือฮึพี่จอนนี่ พี่พี่รู้ไหมถ่านอันนี้ถุงละยี่สิบห้าบาท ถ่านที่เราเผาอยู่ที่ลาวอ่ะกระสอบใหญ่ๆอ่ะกระสอบละร้อย
ได้หลายบาทเลยเนาะ
กระสอบหนึ่งน่าจะได้อยู่ประมาณสี่ห้าสิบถุงอันเนี้ย
ไปเผาถ่านเนาะ เอารบกวนเดี๋ยวไฟไหม้
เอาแห้งปะเอาแห้งไหม
เอาไม่ต้องแห้งเกินก็ได้ ถ้าเป็นเนื้อสดๆ
อ๋อ อันนี้เนื้อเสื้อของไห้มันสิหยาบเดี๋ยวพี่ใหม่ไปตัดใบตองให้พี่เด้อเอามาปิ้งอันนั้นเนาะ
ปิ้งผึ้ง
ปิ้งมิม
มิมซื้อมิมมาข้างทางเนาะ
งั้นพี่ดูปิ้งซีนเด้อปีใหม่จะไปตัดใบตองแล้วกะสิไปโฮดพักด้วย
โอเค อืมรักจังเลยนะสวนผักเธออะ
รักสิ
โอ้แต่มันก็งามอยู่เด้โอ้ผักชีโคตรงามเลยเนาะ
อืม
มาพี่รถให้ปีใหม่ตัดกล้วย
อืม
ต้นกล้วยน้อยๆเราก็มีใบให้พอได้กินแล้วเนาะ
อืมก็เลยตัดใส่มา
โอ้ยอย่าตัดหลายใบสิสงสารมัน มันยังไม่โตเลย
ตัวทำไม
<laughs> นาน
ยังไม่โต
เสร็จปีใหม่กล้วยต้นนี้พรุ่งนี้เหลือง
ไม่เหลืองแล้ว
ทำไมเอาสองใบอ่ะ ใบเดียว
ใบนี้มันดูเหมือนจะเด็กไป
เพิ่งเพิ่งนิดเดียวเองนะ
อืม
โอ้โอ้โทษโทษ
ปิดน้ำ
ต้นกล้วย ต้นกล้วยกับต้นอ้อยนี้มาจากตอนที่ ตอนที่ขึ้นเสาบ้านเนาะ ขึ้นเสาบ้านเสร็จก็เอามาปลูกไว้ขึ้นแล้วงามแล้วครับทุกคน ต้นไม้สิริมงคลเนาะ อันนี้เนื้อเราเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยเอาลงอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะกินให้มันร้อนๆ
พาใบตองกันพี่เดา
ทำไมต้องดังไฟอ่ะ
ให้พี่เดาว่าทำไมถึงดำ ไม่ถึง
ไม่ใช่ทำไมเราต้องเอา ใบตอง
ก็นั่นแหละให้พี่เดาว่าทำไมถึงต้องเอาใบตองขาง
ไม่แล้วไม่แล้ว
เพราะอะไรรู้บ่
ให้มันนิ่ม
ใช่ บ่ให้ใบตองมันแตก อันนี้พี่จอนนี่มันยังเหลือหัวน้ำอยู่ด้วย
ให้หัวน้ำเราเอาเก็บไว้
เอาแต่อันนี้มันเนาะ
ซื้อมา ลังนี้ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทก็กัดกัดน้ำหวานกินกันคนละนิดคนละหน่อย <laughs> แต่มันหวานมากเนาะ กินเยอะก็แสบคอ
หวานจนแบบแสบคอเนาะ ขออนุญาตปรุงไว้นี่ซะพี่น้อง
ไม่เป็นไรหรอกเราทำแบบ ทำแบบสไตล์ลูกทุ่ง อ๋อเราเอาแค่นั้นมันเหรอ
แม่น เพราะว่าอันทั้งกลางมันโมมีอย่างเดียวโมมีลูกอ่อนเอาแต่ลูกอ่อนมันมาปี
อืม ใครเคยกินปิ้งมิ้มมั่งครับ แซ่บเด้ พี่ใหม่ทำอะไรทะมัดทะแมงไปหมดเลยเนาะ
ก็คนเคยทำไง
นี่
อันนี้ล่ะเดี๋ยวจังหน่อยตำหุงแล้วก็ข้างสินให้มันหอนเนาะมันสุกพอไหมพี่จอนนี่พอเปล่า
พอแล้วเดี๋ยวเอาให้ร้อนอีกนิดนึง
มันเป็นเนื้อเนาะมันโมเมนหมูเนาะ
เดี๋ยวเราใส่ตำน้ำตำเสร็จก็ใส่ให้ร้อนอีกนิดนึง
สเต็กยังกินอันนี้เขาถามอยู่เลยว่าเอาไปทำสเต็กได้ ไปรดน้ำผักก่อนได้บ่แป๊บนึง
พอพอค้าบอกย่างก็ได้สเต็กก็ได้
ไปรดน้ำผักก่อนเด้อ
อ้าวยังรดไม่เสร็จเหรอ
ยัง
โอเคเดี๋ยวพี่ดูอันนี้เอง โอ้มืดอ่ะ
เปิดบ่ โคตรผักจ้าพี่น้อง
ผักเต็มเลย ผักปังมะเขือเทศ มีอะไรอีก
มะเขือเทศแล้วก็ผักมะเขือแล้วก็กระเจี๊ยบ
มะเขือกระเจี๊ยบ เดี๋ยว
พี่ตอนนี้เก็บผักเก็บผักให้พี่ใหม่หน่อยเพื่อจะเอาไปทำแจ่ว
อืมหอมมาปีใหม่ หอมมาก ไม่ไหม้หรอมั้ง เก็บผักไปกินกับส้มตำ
เอากินกับเลยบอก กินกับเลยเนาะแล้วก็เอาไปเฮ็ดแจ่วนำ
ละ เอาไปใหม่ ดึงรากมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพอบอนนี้มันหลายเกิน ลกมันไปกินซะ
โอ้โห เอาต้นหอมได้ปะ
ต้นหอมมีแล้ว ซื้อมาแล้ว ซื้อมาไว้คันสมเลย
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
อืม ไหนดูดิ โหผักปลอดสารพิษมันหอมจริงๆเนาะ
งามเนาะ หอม
ผักปลอดสารพิษอ่ะ
ผักธรรมชาติ
อืม หอมมากเลย ปรุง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 
ตามมาคุยพี่น้อง กินครับ
กลัวแมวมากินเนื้อจังเลย
กินก็มา จริงๆพี่เอาเข้าค้างไวไฟยังคะ
ฮะ ยัง
บอกกินแล้วจะคนอื่น ทำแบบโบราณเนาะ
โอ้ ขุดแบบนี้ตามอะไรนะหลวงพระบางเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ตำหลวงพระบางเด้ออันนี้ตำระยอง
ตามบ้านฉาง
อืมกินน้ำลายอีกแล้ว อันนี้อะไร
กุนเขา
อ๋อ อืม เฮ้ยต้องเอากล้องหลบก่อนไหม
ไม่ไม่ต้องหลบ
<laughs> ไม่ต้องใส่กระปุกแล้วนะชูรสอะเทไทยถุงเทเอาเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
ในกระปุกก็มี
อ๋อ <laughs> ไม่เขย่าก่อนเหรอเราไม่ต้องเขย่าก่อน
อืมไม่ต้องก็ได้ ของเรามันมีสองสูตรเลย
อ๋อ สองสูตร
ใช่ น้ำตาล
โอ้โอ้โอ้
มะขาม ใส่ทั้งมะขามทั้งมะนาวทั้งมะเด่นนะเนาะ กะปิ เคยกินปะ
ใส่กะปิด้วย
ใช่เคยกินไหมคะ ตำหลวงพระบางเขาก็ใส่กะปินะ
อืม
สีแดงจังเลยเนาะ
โอ้โห
ขออนุญาต
หอมอ่ะ
ใช่
จังได้จังได้จังได้
อร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
เป๊ะ
เป๊ะ ใส่นี่เลยไหมคะ
อืมใส่ได้เลย
ไม่ค่อยได้
ตำปลา นี่ปีใหม่ซื้อ ปีใหม่ซื้อต้นหอมมากำเริ่มเลยแล้วก็ผักอันนี้จะ ทำส้มผัก
แต่ว่าสิบบาทเนาะ แต่กินก็ตำบักหุ่งนำพี่น้อง ร้อนไหม
ลองหั่นเนื้อดู ว่าได้ปะ โอ้สุกเกินไปปะ
สุกเนาะ
อืม
ดีแล้วนะกินสุกๆก็ดีแล้ว คล้ายๆซี้นหมูเนาะที่เราปิ้งมื้อก่อน
หิวข้าวแห้ง
เอ้ยมื้อนี้เรามีข้าวเหนียวพี่น้องนี่ มีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งข้าวเจ้า
ลองแกะอันนี้ดูเนาะ ข้างในจะเป็นยังไงเนาะ มิมมิม มิมนี่คือผึ้งรังเล็กใช่ปะ ถ้าผึ้งก็ผึ้งรังใหญ่
แม่นไหมมันคนละสนิทกัน
อ๋อ
มีมันสิโตน้อยๆเผิงมันสิโตใหญ่กว่า
อืม แต่หอมมากเลยอะ เนี่ยโอ้โห
อู้กำลังพอดีกิน หอนบอก เอาใส่นี่เลยบอก
อืมแต่นั่นเลย
อุ้ยแสบเป็นแสบเลยนี่แต่ว่ามันต้องโห้ยเกลือนิดหนึ่งแล้วก็บายเขา
เรามีเกลืออยู่ อืมหอมอ่ะ
ตรงนี้มันติดใบตอง
หอมจริง นี่นิดนึง
เสียดายเนาะ เกลือโคตรเม็ดใหญ่
ไม่เป็นไรหรอก
เรียบร้อย
อืม
ไปพี่น้องกินข้าวแหลก
มาเด้อทุกคน
มาเด้อพี่น้อง
ผัก ตำส้มตำ
ซีน
ซีน มีแจ่ว อืม มาเด้อ ขออนุญาตใช้มือแล้วเด้อ อันไหนเสืออันนี้เหรอ
แม่
อืม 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 ใช่ไหม
ข้าวห้าบาทพี่น้องสองพันสามพัน
ลองชิม ลองชิมตำระยอง อืม
เผ็ด ปานาลาบอเผ็ด กินอันนี้จำเกลือ
อืม อร่อย
อร่อยมาก
มิ้มมิ้ม
มันมันหวานหวานเพราะว่า น้ำหวานมันหย่อยลงอะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
อืม
ค่ะเนาะ
อืมลองลองชิมนี้
อืม หยาบอยู่กับบ่ปานใด
อืม ผักปลอดสารพิษ
ข้าวปลูกเอง
อืม เผ็ดกำลังดีเลย ปีใหม่ไปดู คลิปอะไรไม่รู้ หมอคลิปหมอคลิปอะไรนั่นแหละ
เห็นเขาว่ากัน
แล้วก็ เขาบอกว่าผักชีมีสาร มีสารอะไรต้านต้านมะเร็งใช่ปะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้พวกผมก็กินผักชีกันใหญ่เลย
พักบ้านพี่ใหม่เอิ้นว่าผักหอมป้อมเนาะพี่น้อง เบิ่งในข่าวมื้อมื้อนะเขาจะว่าคนลาว คนลาวเขาเป็นโรคมะเร็งแล้วก็มาตรวจแหละ เป็นโรคมะเร็งแล้วก็เขาเจ้าจนถอดใจนะอยากรักษาบ่เซาแล้วก็ เขาเจ้าก็กลับเมือบ้านใช้ชีวิตแบบ บ้านๆอยู่กับธรรมชาติแล้วก็เขาสิมักกินผักอันนี้แหละผักชี เขาก็กินผักชีแล้วมื้อหนึ่งเขาหายจากโรคมะเร็ง เพราะว่าผักอันนี้มันสิมีสารอิหยังแหละสิช่วยต้านมะเร็ง บ่ฮู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวแท้เนาะพี่น้องแต่เราเบิ่งในข่าว
เรา เราก็เลยโชคดีเพราะเราชอบกินผักชีอยู่แล้ว
อือฮึ แซ่บแฮงพี่น้องมาเด้อ
อืม
กินตำบักหุ่งจั่งสิคิดเห็นใส่ถาดจั่งสิคิดเห็นตอนยังน้อยตำบักหุ่ง ตอนเข้าโรงเรียน คือจั่งว่าแซ่บแซ่บตำแบบนี้แหละพี่น้องเขาจะตำขายอยู่โรงเรียน
อืม
ครกละสองพันคนละพันอยู่
ดู ตัวอ่อน
แซ่บเนาะ
เอาไป
ครึ่งหนึ่งก็
นี่มีอีก
สิแบบมันๆหวานๆ
อืม อืม
พี่จอนนี่เคยกินเผิ่งบ่
เคยเคย
เผิ่งอะแห้งแซ่บกว่านี้เผิ่งที่มันลูกใหญ่ๆอะ โคตรแซ่บ
รอบที่แล้วที่ไปลาวกินตัวต่อนะ
อือหือ
ตัวต่อแบบ แตกในปากปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
แต่ว่ามันแพงแห้งได้พี่น้องต่อต่อห้างหนึ่ง
อืมเนาะ
ห้างหนึ่งเป็นร้อยแสน
อืมแซ่บ ตัดภาพมาอีกทีหนึ่ง น้ำหูน้ำตาแตก อู้แสบขนาด มือแล้วสิบนิ้วแล้วตอนนี้ ข้าวไม่น่าจะหมดตักมาเยอะเกิน
วันนี้พี่กินข้าวน้อยนะ
อืม
ปกติพี่กินข้าวเยอะมาก
พยายามลดข้าวนะ เขาบอกว่า มื้อเย็นอะ ผักต้องเยอะกว่าข้าว
อือฮึ
อืม อ๋อมันคือ
แก่บอกอันแก่ปีใหม่บอก
อย่าพูดคำว่าแก่แรงดิสะดุ้ง
ไม่ชอบของแก่
ไม่ชอบผักแก่
คนก็เหมือนกัน ยิ่งคนที่มีความคิดแบบ แก่ๆนี่ไม่ชอบนะ คนละครึ่งเนาะ
อืม
คนละครึ่งเนาะ
อืม ปีใหม่มาอยู่นี่ตำส้มตำ มีฉายาแล้วครับ ฉายาว่า ถ้าไม่เผ็ดไม่ใช่ปีใหม่
สำหรับคนอยู่ทางนี้เพิ่น แบบว่าเพิ่นสิว่าเผ็ดนะพี่น้องสำหรับปีใหม่ตำอยู่บ้านซ้ำนี้เขาจะบ่ได้ว่าเผ็ดนะ ทำไมวะ กำลังดีเนาะพี่น้องพอดีอิ่ม
โอ้ สุดยอด อยากขออนุญาตเก็บโต๊ะก่อนครับทุกคน แล้วเดี๋ยวไปดูปีใหม่ ส้มผักกัน มาทุกคน ตัดภาพมาอีกทีหนึ่ง ผู้สาวปีใหม่เขาจะทำ ส้มผักครับ
เฮ็ดส้มผักเนาะพี่น้อง มันเฮาบ่มีซ้ำใหญ่เนาะเฮาซ้ำมีแต่ซ้ำน้อย
ได้ปะล่ะ พอปะ
เราจะคั้นสองหม้อเอาคั้นใส่ซ้ำอันนึงคั้นใส่อันนึง ผักนี้เฮาก็เป็นผักที่เฮาล้างดีเนาะพี่น้องต้องล้างให้สะอาดเด้อผัก แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือเนาะเพราะว่าเอื้อยปีใหม่โทรถามสูตรจากเอื้อยปีใหม่เพราะว่าเราขันขายอยู่อยู่ตลาดไทยเนาะพี่น้องเราขันเฮ็ดส้มผักขาย พี่จอนี่ เราคั้นแล้วก็โพสต์ลงเฟซขายจะมีคนซื้อปะแล้วก็ไปส่ง เอ้า ขายถุงละยี่สิบบาท ได้ได้เสริม ถ้ายามที่ผักหอมบัวมันถือกับพ่อขันอยู่เลยพี่น้องแต่ถ้ายามผักหอมบัวแพงก็ สิบ่ไหวคันขันแสบก็มีคนซื้ออื่นได้เนาะ
กะละมังมันน่าจะเล็กไปนะเนี่ย
ใช่มันเรามีแค่กะละมังเล็กไง เราไม่มีกะละมัง
บอกให้ไปซื้อกะละมังก็ไม่ไปเนาะ
ซื้อมาแล้วก็ใช้แค่ครั้งเดียวเดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวก็
ก็แค่ห้าสิบบาท
อืม แน่ใจเหรอว่าห้าสิบบาท ใส่ขาวลงไปเนาะพี่น้องขาวก็เป็นขาวเหนียวที่เขาล้าง ล้างเนาะพี่น้องล้างแล้วก็มาใส่ เบิ่งวิธีการปรุงแล้วก็เบิ่งวิธีการซะไว้เด้อพี่น้อง แล้วก็เกลือเนาะ แล้วสิใส่ลงไป เกลือนี่เป็นเกลือที่มันบ่ค่อยเค็มเด้อพี่น้อง ปีใหม่จังกะใส่ได้เพราะว่าปกติ เกลืออันนั้นมันสิเค็มนะเกลือทั่วไปแต่ว่าเกลือนี่เกลือมันบ่ค่อยเค็ม ใส่ปีใหม่ใส่หนึ่งกับครึ่งบวก ใส่หลายไหม
อะไรนะผงชูรส
ใช่ค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายไง
อือฮึ ใส่แป้งนัวเนาะ อย่างละ อย่างละหนึ่งกับครึ่งเนาะพี่น้อง สูตรนี้อย่างละหนึ่งกับครึ่ง แต่ว่าเป็นเทือทำอิฐเนาะที่ คั่นสมพักใส่น้ำตาลเพราะว่าเอื้อยพี่แม่เราบอกว่าให้ใส่น้ำตาลนำแต่ว่าบ่ได้ให้ใส่หลายได้พี่น้องน้ำตาล ใส่ที่กาว่ามันสินัวๆจักหน่อยน้ำตาลใส่ขาวนิดหนึ่ง บ่เครื่องบ่วงด้วยพี่น้องทองบ่วง เรียบร้อย ซ้ำนี่แหละพี่น้องวิธีการปรุง แล้วก็เฮาขออนุญาตใส่มือหรือเฮาบ่มีถุงมือเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเองหั้นนะถ้าเฮ็ดขายก็ ต้องใส่ถุงมือ เฮ็ดกินเองแล้วเฮาก็ ล้างมือสะอาดแล้ว เฮาต้องคอยจืบเฮาบ่ต้องคั้นแห้งๆหั้นนะ สมมุติว่าเฮาเปลี่ยนสมผักขึ้นมาจังซี่เฮาก็ คมลง แต่ว่าซ้ำเฮาน้อยเกินพี่น้องโอ้ สิคอยเฮ็ดนี่แหละคอยเฮ็ดจังซี่แหละก็ อืมเสียดายเนาะ แล้วก็ค่อยปีนไปปีนมาแล้วก็คม คมคมแบบซ่าๆเนาะ บ่ให้คมบ่ให้คมบ่ให้คันแห้ง เฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าผักของเราสิยุบพี่น้องนี่แหละ หมอของเขามันหน่อยถ้าเขามีหมอใหญ่นี่สิสำบายพี่น้อง พี่น้องแล้วเขากะคั่นไปเรื่อยๆประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเนาะหลังจากที่เขาคั่นแล้วว่าพี่น้อง แล้วเขาก็สิใส่แล้วก็สิคั่นอันนี้นำถ้าเขาคั่นแล้วว่าซองเขาก็ใส่ร่วมกันไว้แล้วก็ใส่ ถ้าเขามีกระปุกเนาะพี่น้องก็ใส่กระปุกไว้แต่ว่าปีใหม่บ่มีกระปุกปีใหม่ก็สิใส่ซ้ำตัวนี้ไว้ แล้วก็เอาแรปมาปิดไว้เนาะพี่น้องแล้วก็ป้าไว้ข้างนอกตู้เย็นประมาณสองห้าสามมื้อแล้วก็มาซีมเบิ่งเนาะพี่น้อง ถ้ามันส้มแล้วเขาก็เอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าตู้เย็นเก็บไว้กินได้ประมาณหลายอาทิตย์อยู่พี่น้อง โอเคพี่น้องแล้วก็สิประมาณนี้เนาะวิธีคั่นส้มผักง่ายๆพี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรที่เอื้อยปีใหม่เราเฮ็ดขายเลยพี่น้องแซ่บๆถ้าถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
ลองเอาไปทำกันดู
สบายดี <laughs> แม่
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง